สบายดีป่าลุงสบายดี พบกันคือเก่าป่าลุงกับซ่องบ่าวขวัญบ้านนาป่าลุงมื้อนี้ อยู่ที่ เพื่อนน้องชายป่าลุงมาจอบน้องชายบรรยากาศยามเช้าๆ ผู้ใหญ่พี่เพิ่นก็มาก่อนเลยป่าลุงเอ้ย มาจอบร้านแต่เช้าๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้องเพิ่น มันเป็นวันพระเนาะ น้องเพิ่นสักไปสี่หาเถื่อป่าลุง แต่บ่าวขวัญก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเพราะว่ามันก็
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนที่น้องเพิ่นสัก
สบายยามเช้า
เมื่อคืนนี่สักจักเทื่อพอ
จักคือหนึ่งสองเสือนี่แหละ
แต่ก่อนน่ะสักสามมาสักเมื่อคืนนี้อีก หนึ่งพอดีเป็นสี่เนาะ เรียนติดเลยป้าลุงสี่เทื่อ
อืมเอาไปเบิ่งตายก็ไปเบิ่ง
ปาลี่เพิ่นกำลังทำความสะอาดป้าลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง <laughs> ยังพันน้ำมันเลย
เดี๋ยวเอาไปล้างแล้ว
ล้างแล้วเขาล้างเลย
เจ๊ดำน่ะบ่ได้นอนคืนนี้เมื่อ
ปาลี่นอนอยู่นี่ประจำเลยเนาะปาลี่เนาะ
แม่นสี่คืนแล้ว
อืม
สี่คืนหาคืนป้าลุงเอ้ย
อืม
นอนนำ
สี่คืนหาคืนมาแรงเลยนอน
สบายดีพี่น้อง
นอนนำน้องนำหลานนี่แหละ
อืม
อืม
อากันเนาะมานอนถือกัน
อืม
เจน่ะดำเพิ่นก็มานอนอยู่พี่บ่
คือกะฮักบ่ได้มาคืนนี้หักมาอยู่แต่สิบโมงก็ได้เมื่อคืนนี้
บอ
เฮาก็สิบโมงได้จังได้เมื่อเมื่อคืนนี่สิบกว่านะ
มาเด้อ
บ่
เออ
สิบเจ้าเมื่อก่อนคอยบ่เจ้าเมื่อคอยเนาะขอยเมื่อล้างเจ้าอืมขอยเมื่อล้างเจ้า
แม่น เมื่อก่อนน้อยหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นอยู่นอนหลายบ่ได้เด้ เฮาบ่เป็นจังดอกเฮาน่ะก็ได้คืนเฮาก็อยู่ได้
มาถ่ายแม่เนาะ
เอาไปถ่ายน้องนะแม่นะ
มันจะคิดนี่แหละ แม่เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวจะพูดบ่
น้องชายปะลุง หากับใครแน่มื้อนี้
เจ้าเจ้าก็เมื่อก่อนก็เฮิงตึกแหละฟัดเอ้ย
ถ่ายปะ
เออเฮาเมื่อก่อนก่อนมื้อคืนนี่
เอออืมปัดแค่ก่อน ซื้อปัดกับพี่เอาไปปัดลายมือเลย
เจ้เพิ่นกำลังสิทำความสะอาดปะลุงเจ้น่ะดำกับปาลี่เพิ่น
อืมร้านอันนี้ก็ร้านร้านทรายร้านทรายเจระดำ
บ่ปัดได้เนาะ
ก็ให้เพิ่นทำความสะอาดก่อนเพราะว่า
แต่น่ะบ่ได้ปัด
อีบนมันจักขึ้นเลยวะควัน
ไม่บ่แม่นสี่คืนหรอบ่
ว่าสี่ยังกลัวอะไรควัน
ว้าว
แม่นห้า
มันหกมื้อนี่บ่
หกแล้วบ่
เอออืม มานอนก่อนแต่เขามานอนพี่เลยแต่สามแต่สามคืนแพงค่ะมานอนพี่
น้อง น้องสาวปะลุงเอ้ยหากมาจากเมืองไทยกักโตอยู่สวรรณเขต กักโตได้หั้งก็ได้เจ็ดมื้อปะลุง
รวมบ่ เออ แม่น้ำบ่มีหยังนะ คุณหาไปเต้
มียังเด็กพูดถึงภาษามัน
เต้บ่เสือจะมึงเต้บอกเต้มึง
อืมไงเด้อพี่น้องเอ้ยปัดขี้ฝุ่น
จะได้มากมันไปบอกนี่
ภาษาหัวเนาะแต่เป็นที่กับเบิ่งเห็นคือกันเอาว่าได้
โอ้ยลูก
เป็นไดกินข้าวได้แล้วบ่โบ้ บ่ปากปะลุงเอ้ย
โอ้ย ทางลมเด้
โอ้บ่ได้ได้อคนเมื่อได้
ทางลมนี้
ในเมื่อกับน้ำมันกับแพงเพิ่นมา
นี่ปัดมันอู้มันใส่พานไปไหนแล้วเนาะ
ทั้งมันช่วยๆเลย ให้เอาเจ้าไปเขาไปใส่น้ำมันออกมาเพิ่นว่าไปสิเมื่อเพิ่นว่า
เพราะว่า ฟังเขาก็จะปิดเลยน้ำมันแบบนี้
น้ำมันขาดบ่ได้
น้ำมันขาดปั๊มไร้ปั๊มเติบเลยเด้
อืม เอาเลยว่าเออถ่ายน้ำมันถือเพิ่นจะลงมาเพิ่นก็หัวควันโอ้ยห่านี่คันว่าแล้วว่าประสด
เพราะน้ำมันอยู่ประเทศลาวเราขาดปะลุงเอ้ย
เอาไปคือน้ำมันยังว่าประสดเจ้าเอาไปคือจังซี่
น้ำมันอันปิดไร้ปั๊มเติบเลยเด้
แม่นเพราะว่าเงินช่วงนี้มันขึ้นแรงเด้
แม่น
ว่าไปซื่อ
เงินขึ้นน้ำมันมันก็เบิดไป
โอ้ยลิตรจะเช้าพันแล้วนะอะไรเนี่ยกันน้ำมัน
แม่น
แต่มันอัน น่ะก็ยังว่าลิตรไปซื้อมันน่ะอันซื้อสิบพันแกข่าวว่าได้จะเถียว
ไม่อย่าง
แกข่าวยังไม่ได้พ่อเถียว
ยากรักน้ำมัน
มันซื้อขึ้นบอกคงเขามาเล่าเขามาเล่ารถออกไปเขามาบ่ได้มีน้ำมัน
โอ้ลิตรลิตรแพงขนาดใดเดี๋ยวนี้
น้ำมันรถไทยน่ะกะ
แม่นมันขาดเบิดแล้วเพราะว่า เงินน่ะมันขึ้นปะลุง
ปากเอ้ย มันอะไร
ต้องสิพอเลิศไปหาหอยเบิดมันนี่
หายังกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยคุมือนี่ตายแหละ
อ่อนไปหาหอยเบิด
ตอนแรกนี่แหละ
บักคักอาสบูสู้หนากับสมือเฮาสิบ่มีเงินซื้อแล้วคุมือนี่ไปหายังบ่ได้
โควิดเนาะ
หมูนั่นแหละ
โควิดเป็นเหตุปะลุงเอ้ย
ไปหา
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เจ๊ได้มาปีนต้นกีซี่เมื่อวานพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ่อโล
หมูปันก็สิไปคือกันนั่นแหละ
กิโลหนึ่งก็ สิบหกพันน่ะเด้ บัดข้าวปะลุงข้าวที่เราแนวกินได้หั้นนะกิโลหนึ่งเจ็ดพันเจ็ดบาทปะลุงเจ็ดบาทหกบาทเจ็ดบาท ขี้ซี่นี่โอ้กิโลแพงขนาดเลย บ่แม่นอัน ห้าสิบบาทบ่
เออเดี๋ยวที่หาสิบหกพัน
สิบหกพัน
มาจอบน้องชายเพิ่นปะลุงเอ้ย
นี่สิบหกพัน
ตัวที่หาไปถามสาวเลย
หยัง
กี่ซี่
ลงแล้วเนาะ
บอกที่มันไปเจอพอที่มันเกิดน้ำมันเนาะ
อ่า ไปเอาบ่มีเงินไปหาปีนกุ๊กกี่ซี่ไปกับบ่เห็นได้ ไปก็หาคือกันเนาะ
แม่น เมื่อวานนี่ก็เห็นพ่อแม่น้องไข่ดาวปะลุงเอ้ย หาก็มาแต่หาขี้ซี่คือกัน
ก็ได้สำนาสู้เฮาบ่เอาหลายมันก็ได้ซ้ำที่
เอาลุงก็ได้ว่าเออแหละว่าบ่อืดทำไมนะมันสิว่า
ตรงนั้น
ก็คือเออแหละเด้อลุง
ก็ได้บ่ได้ไป
ไปทางนั้นลุง
เพิ่นบ่ได้รู้สึกโตบ่อานี่ รู้สึกเลย
ไปบ่ลิ
ตอนที่มันเป็นภาษา ไปบ่ได้มัน
บ่รู้สึกเลยปะลุงเอ้ย
ก็ก็บ่ได้
บ่ถือมาสักคันอันนี้บ่ต้องเป็นห่วงนะเนาะ ได้อีกแล้ว
บ่พับตาเลยเนาะ
อืม มันกึ่งเลย
คือเบิ่งแต่เมื่อคืนนี่บ่
บ่ไปผับเมื่อคืน
ในนี้มันก็ตาข้างกันเนี่ยแบบนี้
บ่ได้ผับจะได้มาไอ้ควัน
ตาข้างแนวนี้
น้ำอ้อนเออ
บ่ได้พับเลย
บ่
แล้ว
อ้าว
มันก็เบิ่งในนี่แหละ
มันก็ยากของมื้อนี่โอ้ยของกระแพงน้ำมันก็โอ้ย ลิตรชวาลิตรละเศร้าลิตรละชวาลิตรละเท่าลิตรแปดสิบบาท
นี่นี่ตัวนี้อยู่วางนี้
ว่าไปปูพูดลูกป่าให้กันนั่ง พูดทางนั้นแต่งว่ามันเปิดใครอยากนอนก็นอน
มื้อนี้ปะลุงเอ้ยสิไปหา แต่โอ้ยบ่บอกปะลุงดอกเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่น
เชื่อจะไป
ไปเบิดทีมงานเลยมื้อนี้แม่น
ไปไปจังหวาไปหอดจังหวา
ฮอดจังว่า ผู้มาจอบน้องเมื่อคืนนี่ก็ไปเบิดเลยปะลุงเอ้ย มื้อนี้ ออกหาเที่ยวว่าซั่น
มันจะเจดำกับเจอันปาลีนี่เด้สีนี่นี่
แม่น ให้ปาลี่เพิ่น ปาลี่กับเจ๊ดำคือสิได้เผาน้องชายมื้อนี้
เขาคู่มือปารีพอดีไปทางไหนเลย
<laughs> ปาลี่นี่คู่มื้อเลยเนาะ
แม่น
สี่มื้อห้ามื้อเรียนติดเลย
ยายจ่อยแห่งมั่งไปก่อนหมู่
ไปเลยบ่
ยายบุญรอดแห่งไปก่อนหมู่ปะลุงเอ้ย
ยายบุญรอดไปก่อน
ขนาดเจ็บตีนนั่นน่ะ
อ่ะเขาก็บอกไปเขาว่า
<laughs> อดบ่พังเพิ่นว่า
ไปกับไผนะไปก่อนนะ
กับเขาแม่น้องเดือน
เออไปก่อน
ไปเบิดทุกคนยังวะ ไปเบิด
ไปเบิดเด้มื้อนี้
อืม
อาจารย์ไปใช้นั่นน่ะ
มันไปเอาหน่อไม้อีกแล้ว
ไปใช้
เอาหน่อไม้เฮือนหมอเหละ
เพิ่นเอาแหล่นี้
อืม
มีจะบ่
นี่อะไรบ่อึดแล้วอ่ะ
นี่หมอแหละว่าอยู่เฮือนเฮ้ยมีอยู่ว่ะ
นะ
อืมเอาไปดึงเขา
อันนี้ก็กะเกียมนั่นแหละปะลุงเอ้ยให้เอื้อยให้น้องมา มาเบิ่งมาแยงเนาะ
มาเบิ่ง เบิ่งไอ้น้องมาเบิ่งกันปล่อยกัน
มาเบิ่งช่วยกัน เราบ่ได้ขึ้นเทิงเรือนดอกมันเพราะว่ามันไปมายากเนาะ
มันอยากเอื้อยากน้องไปเบิ่งหั่นแหละเบิ่งเรือนก็ได้
ไปมายาก ลงก็ยากอยู่ตารางนี่สบายที่สุด
ลงแม่น
ไปมากกับท่านนี่แหละกันแล้ว
แม่น
อืม
มาเราก็จะว่าพูดลงมา
อืม ถามผู้ชายเป็นได้ทำ ให้แน่อาเพิ่นว่าเป็นได้คะ
มันบ่มันบ่ฮู้สึกสำนะ
เขาเช้าเจ็บหัวแหละเพิ่นว่า
ไผน่ะ
แล้วถามเพิ่นเช้า
บาดมันบ่ปากก็บ่ปาก
อืมเพิ่นบ่ว่า เฮามื้อนะเฮาเจ็บหัวแห้งเพิ่นว่าเฮาเบาแล้วเฮามีแห้งแต่เพิ่นว่า
บาตาตา มือนั่นมือนั่น
เศร้าซะโบเอ้ยเศร้าซะ
เออ
ก็แต่มือพูดมือพูดเรื่อง
เศร้าซะเศร้าซะ
อืม
นั้นเนาะ
เพิ่นเว้าแต่มื้อเพิ่นแล้วเพิ่นเฮามาเว้าให้เช้ามาเว้าพังให้เช้า
อืมเป็นหู
บาดอยากเว้าก็เว้าได้บาดบ่อยากเว้าแล้วก็ตากึ้งแนวนี้แหละ
แม่น
บอกเป็นหูเมื่อตอนนั้นตอนสูงเพิ่นก็ถึงหูเมื่อแล้ว
แล้วผู้มื้อนะถามมื้อเช้านี่
บางคนก็มาเป็นชั่วโมงแล้วปะลุงเอ้ยตายังบ่ทันนั่นลงเลย แบบบ่ได้พับเลยเนาะ
เนี่ยตานะ
คือเฮานี่มันก็ต้อง บ่ได้ดอก
พัก
อยู่ได้เพราะมันบ่ตามตาไหลแล้วทำบ่ผักลง
เนาะข้างตา
แม่นๆ
ก็สิไปข้างส่งไว้ตาไหลแล้ว
กับน้ำตาไหลแล้ว
อันนี้บ่พับ
อันนี้จึ้งไม่อยู่นี่แหละ
จึ้งไว้ตลอดปะลุงเอ้ย
เออจึ้งไว้ตลอดผมมีผักเลย ว่าตาตุ๊กตา
ปานตุ๊กตาซื่อๆเนาะ
เพิ่งเขาแล้วเหรอ เขาแล้ว ไปเอาเอง
น่าสงสารปะลุงเอ้ย
เอาอีกแล้ว
เฮาก็สิมาเบิ่งข้างนอกกันปะลุงพ่อใหญ่เพิ่นก็
ก็ดี
มาเยี่ยมหลานแต่เช้ามาถ่าอยู่นอกพี้
มาถ่าอยู่นอก เจ็บ
น้องสาวจะลงมามื้อนี้
เพิ่นสิลงมาบ่
อืม
เออ ไปลงมาเออผู้ลงมามันนี่เพิ่นว่าเพิ่นโทรมามันนี่
เออเพิ่นสิลงมาจักโมงเนาะ
จักโมงปะ
ประมาณสิบโมงนี่แหละ
อืม โอ้เลยสวยหมดแล้ว
อืม ตัวเราเลิกการเราอะ
น้องสาวปะลุงเอ้ยน้องสาวพ่อใหญ่เพิ่นสิลงมา
ใส่น้ำมันเลย มาเลย
เพิ่นอยู่ปากซองเพิ่นอยู่เมือง
เพิ่นอยู่ในเมืองพู้นแหละ สิมาเยี่ยมมายามหลานเพิ่น
กินยังวะ
กินเกือบมันแบะ
มารอถ่ายน้องสาว
ปกติเพิ่นก็มามื้อมื้อวานนี้เพิ่นบ่ได้มา ปกติเพิ่นก็มาคุมื้อเนาะ
แม่น
ลูกสาวเพิ่นมาแทนเด้
มันเอาของลงลายผมไปเลยมากขึ้น
แม่น พอฮอดนี้ปะลุงก็สมมาพาควรแล้วบ่ควรก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
สบายดี
ไป
ี